ในคลิปนี้พี่อารีจะพามาเจาะสาบโปโล หรือเราเรียกว่าเจาะสาบรังดุม นะคะ ลักษณะของเขาก็จะประมาณนี้ อันนี้เราสามารถไปติดกระดุมแบบนี้ได้เลยนะคะ ในส่วนของตำแหน่งนี้จะเป็นช่วงของคอเสื้อ เราจะทำคอกลมไปต่อปกเชิ้ต เนาะแล้วแต่เราเลย แล้วแต่เราจะนำไปดัดแปลงนะคะ หรือจะต่อปกจีนก็ได้ แต่ว่าการเจาะแบบนี้มันง่ายมากเหมาะสำหรับมือใหม่ ก่อนอื่นนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวสาบ ที่เราจะเจาะใส่นะคะ เราจะรีดให้เรียบร้อย โดยพับด้านข้างครึ่งนิ้ว ฝั่งนี้ครึ่งนิ้วนะคะ แล้วรีดออกมา ให้มันได้ตามขนาดที่เราต้องการ ซึ่งตัวนี้กับเส้นนี้จะต้องเท่ากันนะคะ ตัวนี้พี่รีทำให้เขาเท่ากันนะ เห็นไหมคะว่าเท่ากัน ส่วนเส้นตรงกลางนี้นะคะ เป็นเส้น กึ่งกลางของเสื้อ ขั้นตอนต่อมาเราก็ อยากได้ขนาดเท่าไหร่ก็วัดจากกึ่งกลางออกมาให้เท่าๆกันนะคะ อันนี้คือความลึกที่เราต้องการ เสร็จแล้วนะคะ เราจะมา ตัดตัวนี้ ตัดช่วงกึ่งกลางลงมาเรื่อยๆ เหลืออยู่ประมาณ1นิ้ว ประมาณ1นิ้ว1กระเบียดก็ได้นะคะ หรือ1นิ้ว1นิ้ว แล้วเราก็ค่อยตัดเฉียงออกมาด้านข้าง ตัดออกไปฝั่งนี้ นี้เนาะให้เหลือนิดนึงนะคะ ทุกคนให้เหลือนิดนึง ขั้นตอนต่อมานะคะ ตัวนี้เราได้ทำการพับรีดเรียบร้อยแล้ว ส่วนความยาวของตัวนี้ พับครึ่งแล้วนะคะ จะต้องยาวกว่าตัวโปโลตัวนี้นะคะ ตัวที่เราต้องการเจาะ ตัวนี้พี่รีให้เขายาวไปนิดนึงนะคะ ก็ ความยาวอยู่ที่ประมาณ1นิ้วก็ได้นะคะ ให้เลยขึ้นไป1นิ้วก็ได้ อันนี้พี่รีเผื่อไว้แล้วนะ แบบนี้ เราก็ จับให้เขาอยู่เท่ากับเส้นนี้เลยนะคะ เพราะว่าเรารีดมาเรียบร้อยแล้ว วางให้เท่ากัน แล้วเราก็ ค่อยๆวางแบบนี้นะคะ นี้นะคะ พี่รีจะ เย็บไปเลยนะคะ เราจะเย็บไปเลย ส่วนของตำแหน่งนี้นะคะก็ เราจะ เย็บมาอีกนิดนึงนะคะ ก่อนจะถึงตำแหน่งนี้ ลักษณะมันก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้แทรกเข้าไปด้านในเลย นะคะ อันนี้ไม่ต้องเหลือเยอะนะคะ ไม่ต้องเหลือเยอะ เวลาเราเย็บมันจะต้องเย็บโดนเส้นนิดนึงนะคะ ไม่ใช่ว่าเย็บ โดนแค่ตรงที่เราแยกนะคะ มันต้องเย็บโดนตัวผ้านิดนึง ทีนี้ก็ ลากยาว ตำแหน่งนี้เหมือนเดิมนะให้อยู่เท่ากับเส้น อันนี้คือพี่รีเผื่อไว้เยอะนะคะ เวลามันเหลือเราก็ตัดทิ้ง เมื่อเย็บเรียบร้อยแล้วนะคะจะได้แบบนี้ ตำแหน่งนี้คือตำแหน่งกึ่งกลางนะคะช่วงกลางเนาะช่วงกลางจะผ้านะคะจะไม่ได้ยับนะคะผ้าของเขาจะเรียบๆแบบนี้ อันนี้คือช่วงกลาง ขั้นตอนต่อมาเราจะมาเย็บยึดช่วงนี้นะคะก่อนอื่นเราก็ขวาทับซ้ายหรือซ้ายทับขวาแล้วแต่เรานะคะว่าเราทำให้ผู้หญิงหรือผู้ชาย นะอันนี้พี่รีทับเอาฝั่งนี้ทับ พอทับเสร็จแล้วนะคะพี่รีจะมาจัดระเบียบด้านล่าง จัดระเบียบโดยให้ตัวนี้เข้าไปด้านในนะคะอันนี้เนาะเข้าไปด้านใน อันนี้ถือว่า โอเค จัดให้เขาเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะพี่รีถือว่าโอเคแล้วนะสำหรับพี่รีมาขั้นตอนต่อมานะคะเราจะมาเย็บตำแหน่งนี้ก่อน เย็บตำแหน่งนี้ก่อน เพื่อล็อกเขาไว้นะคะทีนี้มาเย็บตำแหน่งนี้ ถ้าผ้ามันหนานะคะตัดเล็มได้นะทุกคนตัดเล็มได้ อันนี้ผ้ามันหนานิดนึง <laughs> ตำแหน่งนี้อาจจะเย็บ2ตำแหน่งก็ได้นะคะเพื่อ ให้ดูแน่นหนานิดนึงนะคะตำแหน่งนี้ทำเป็น2เส้นก็ได้ เรียบร้อย อันนี้คือวิธีเจาะ แบบง่ายๆนะคะเราก็ได้แล้วนะคะทีนี้กระดุมก็เอามา เย็บใส่กระดุมไปทำกระดุมรังดุมได้เลยนะคะ